สถิติเนี่ยจากเกมที่แล้วนะครับออกมาแบบนี้ 2-0 โค้ชแขกไล่เรียงหน่อยครับ action play ทั้งหลายเนี่ย ในเชิงเทคนิคแล้วก็แท็กติกด้วยครับ
จริงๆก็ออกมาสูสีกันนะฮะถ้าดูจริงๆแต่เรื่องของจังหวะที่เรามีจังหวะในการครอบครองบอลอ่ะเราจะดูดีกว่า เพราะว่าจังหวะที่เรานำไปด้วยแหละแล้วก็เป็นเกมที่ถึงแม้ว่าตอนช่วงครึ่งหลังของเวียดนามอ่ะคือจะได้บอลตลอดอ่ะแต่เป็นบอลที่ไปข้างหน้าเพราะว่าเขาต้องการไปให้ถึงหน้าประตูให้เร็วในพื้นที่สุดท้ายให้เร็ว แต่ของเราก็มีการที่จะฆ่าเวลาไว้ตอนช่วงครึ่งหลังนะฮะก็เลยดูว่าของเราเนี่ยคือจะเหนือกว่าในเรื่องของเกมครอบครองบอล ส่วนในเรื่องของเกมดวล1 ต่อ 1ก็แน่นอนว่าคือทางเวียดนามเขามันออกมาดีตอนช่วงครึ่งหลังของเวียดนามมีการดวลกัน13ครั้งของไทยนะครับแล้วเราเอาชนะไปได้5ครั้งของเขา19ครั้งแล้วก็ชนะไปได้9ครั้งนะครับก็ถือว่าประมาณ 60% เนี่ยประมาณเนี้ยเรื่องของเกม pressing เกือบจะเท่ากันเลย12ครั้งก็ถือว่าเป็นเกมที่เป็น transition ตลอดเราก็จะเห็นนะที่เป็นครึ่งหลังเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของเกมรับแล้วก็โต้นะครับมันก็จะเป็น transition จากรับและรุกสิ่งสำคัญก็คือในวันพรุ่งนี้คือห้ามประมาทต้องคิดซะว่าเป็น0-0เราเล่นไปเนี่ยทั้ง2ทีมอ่ะคือเน้นกันที่แนวลึกอย่างเดียวเลย นะจะเห็นว่าจังหวะที่เป็นลูกคอสเนี่ยจะมีของไทยแค่3ครั้ง
ของเขาต้องมาหลากหลายขึ้นใช่ไหม
ผมคิดว่าเขาน่าจะมาทุกวิถีทางเนี่ย <laughs> ต้องมาทุกวิถีทางอ่ะแหละ
แต่เหมือนว่าเขาเปิด เหมือนเขาเปิดบอลเดินทางช้าคือไอ้เปิดไม่ดีของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเปิดไม่แม่นนะเพราะว่าไอ้เปิดแม่นเนี่ยมันยากหมดแล้วส่วนใหญ่เขาจะเล่นสไตล์อย่างที่โค้ชแขกบอกเขาก็จะเน้นทะลุทะลวง
ครับ ที่เป็นตัวที่ครอบครองบอลแล้วก็พยายามที่จะโซโล่ไปแล้วก็มีตัวที่พุ่งแล้วก็จะแทงทูเข้าไปส่วนเรื่องของการเล่น one touch two touch combination เนี่ยตรงพื้นที่สุดท้ายไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ก็อย่าประมาทครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญลูกที่เขามี key ที่เราได้ดูจากเกมที่แล้วเนี่ยก็หลายลูกเหมือนกันที่เขาใช้เกมแทงหลังลายเนี่ยแล้วก็ลูกยิงไกลโอกาสในการยิงเขาเห็นไหม13 ครั้งนะครับซึ่งเราก็ปล่อยไม่ได้เพราะนั้นมันบ่งบอกว่าเชฟตรงนี้เราอาจจะรับลึกเกินไปจนทำให้โอเคเขาเจาะไม่ได้ก็จริงแต่เขามีลูกยิงไกลที่เขายิงได้หลายครั้งก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันรับลึกมากไม่ดีเพราะนั้นต้องเล่นตามปกติที่เราตามสไตล์ของทีมชาติไทยนะครับเท้าสู่เท้า one touch two touch ย้ายซ้ายทีขวาทีแล้วก็หาจังหวะที่ เข้าไปเล่นตรงพื้นที่สุดท้ายให้เร็วๆ
ก็แสดงว่ามันก็ต้องสู้กันตรงกลางกันแหละเพื่อ save พื้นที่แดน2ด้วย เพราะถ้าเราวางกลางคนเดียวเหมือนเกมที่แล้วครึ่งหลังอ่ะมันจะเห็นชัดว่าเราโดน
ครับ
ตัดออกจากเกมลุกไปเลยเพราะว่ากลางเราสู้เขาไม่ได้ไง ใช่ไหมถ้าเราวางกลางทั้ง2คนที่เป็นตัวรับอ่ะผมว่ามันจะช่วยเรื่องการตัดเกมได้ส่วนจะ
ใช่
intercept บอลแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นลุกได้ไหมก็อยู่ที่การฝึกซ้อมด้วยชัดเจนเลยว่า เราชนะ 2-0 ก็จริงแต่เป็นเรื่องของจังหวะ ก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าสุดท้ายไทยกับเวียดนามกินกันที่ transition แต่ว่าเรามีโบนัส1ประตูคือลูก 2-0 คือเราได้จากจังหวะ build up ครึ่งหลังเน้นย้ำเลยนะครับว่าเป็นจุดที่เราต้องดูเนื่องจากเราจะเห็นว่าเรามีจุดอ่อนอะไรบ้างจากการบุกของเวียดนามซึ่งพาร์คฮังซอแก้เกมมาหลังจากที่ตามหลังเรา2ลูกนะครับ
เป็นช่วงแรกก่อนนะครับในจังหวะที่เรานำ 2-0 เนี่ยก็ขยายความเพิ่มไปในเรื่องของจำนวน pass นะครับเรามีจำนวน pass 15 pass นะครับจนถึงประตูโดยที่ไม่เสียบอลโดยที่เราก็เล่น pass support movement แล้วก็หาพื้นที่ที่มันได้เปรียบก็คือพื้นที่ตรงหน้าลายกองหลัง5ตัวของเวียดนามและเราได้จากเขาเคลียร์บอลขึ้นมาแล้วเราก็เริ่ม passing เข้าไป
จังหวะแบบเนี้ยถามโค้ชแขกหน่อยเวียดนามเขาจะเล่นแบบนี้ได้ไหม บิวอัพแบบเนี้ย
ผมมองว่า ถ้าเขาแก้นะ เพราะเขารู้แล้วว่า key ก็คือเจจะหาพื้นที่ดีเนี่ยในจังหวะแบบเนี้ย เพราะนั้นผมว่าน่าจะมีการจับตายสักตัวตรงพื้นที่ตรงแดนกลางแล้วก็หน้าลายน่าจะมีคนตามมากกว่านี้ตอนที่เขาเล่นนัดที่แล้วเนี่ยเขายืนเป็น2ลายเห็นไหมฮะเพราะนั้น ข้างหน้า2ตัวต้องขยันมากกว่าเดิมก็เหมือนก็จะเป็นตัวหลอกบางทีถ้าเจอาจจะเป็นตัว create space ก็ได้ก็คือตัวสร้างพื้นที่ก็ได้ถ้าสมมุติถ้าเขามาแบบที่เราคิดนะมีตัวประกบเจเงี้ยเจอาจจะเป็นตัวที่เคลื่อนที่เพื่อดึงคู่ต่อสู้ไปแล้วก็สร้างพื้นที่ให้เพื่อนคนอื่นแต่ส่วนเรื่องของเกมลุกเขาก็น่าจะเป็นเกมลุกปกติที่เขาต้องเปิดแรกอยู่แล้วเราต้องอาศัยในจังหวะที่เราตัดบอลได้เร็วเพราะว่ายังไงสมมุติถ้าเขาเริ่มเป็นเกมลุกเนี่ยยังไงเขาต้องเพิ่มจำนวนในพื้นที่สุดท้ายแล้วตัวที่ตามอาจจะต้องเข้าไปสนับสนุนเกมลุก แต่ถ้าเราโฟกัสในการตัดบอลได้ดีๆแต่ต้องเน้นนะต้องพยายามตัดบอลตรงช่วงแดนกลาง อย่ารับลึกจนเกินไปเพราะนั้นมันจะเสี่ยงในการที่เขาอาจจะเล่นลูกยิงไกลหรือว่าเล่นลูกทรูหลังลายเน้นในจังหวะ
ใช่
transition ให้เร็วหรืออาจจะต้องขุดบ่อ ด้านข้างก็ได้นะครับเพจด้านข้างแล้วก็ เน้นบอลไปข้างหน้าให้เร็วเพราะว่าถ้าเราใช้ shape เดิมเนี่ยเรามีข้างหน้า2ตัวซึ่งมันก็ได้เปรียบต่อไปก็ดูในช่วงของครึ่งหลังเนี่ยเขาก็จะโถมบุกหนักนะครับตรงนี้ก็ให้เห็นว่า shape เนี่ยคือเรา compact ได้ดีแหละแต่คือเรารับลึกจนเกินไปมันก็มีจังหวะที่เขาไม่สามารถที่จะเจาะได้ตรงนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับเวลาที่เรารับลึกเนี่ยบางทีเรื่องของการเล่นร่วมเล่น combination ตรงพื้นที่สุดท้ายเนี่ยคู่ต่อสู้ก็ จะทำได้ยากนะครับแต่ก็อย่าลืมว่ายังมีตัวของเวียดนามเนี่ยที่ยิงไกลดีๆเนี่ยหลายตัวเลยแบ็คเนี่ยก็ต้องพยายามเห็นทั้งคนเห็นทั้งบอลนะฮะในการยืนลูกเนี่ยบางทีถ้าเขาเฉาะเขาอาจจะ switching play ไปให้เบอร์20ก็ได้หรือว่าออกไปทางด้านขวาก็ได้พวกเนี่ยคงมาได้หลายทิศทางนัดที่แล้วที่พอเขาตกกลับมาเนี่ยเขาแตะแล้วเขายิงไกลเลยก็อาจจะเจอลูกที่ออกทางด้านข้างแล้วก็ยัดคอร์สเข้าไปหรือว่าไปหลังเส้นแล้วก็ cut back ต้องระวังให้ดีเพราะนั้นสิ่งสำคัญตรงนี้ถ้าเรารับ6คน ปีกเราก็ต้องลงมาด้วย สมมติถ้าเป็น 4-2-3-1 ตัวที่เป็นปีกทั้งสองฝั่งก็ต้องลงมาช่วยเกมรับด้วยนี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับที่เขาก็ยิงชนคานนะก็เกือบเหมือนกันเรารับอยู่ตรงหน้าไปกองอยู่ตรงหน้าประตูเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงกลางเนี่ยบางทีคือไม่ต้องถอยมากเพราะฉะนั้นตรงกลางต้องพยายามปิดตรงพื้นที่หน้าลายให้ดี
สรุปแล้วคือเขาก็ยังขาดบอลทะแยงออกด้านข้างเนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาจะเป็นบอลสไตล์เวียดนามเหมือนกับว่าถ้าเขามาด้านข้างเนี่ย เขาก็จะไปสุดเส้นเลยถ้าเกิดเขาเข้าตรงกลางเขาก็จะเจาะทางลึกเขาก็จะเอาให้ได้จนได้อะ
อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับก็คือจับตาให้ดีก็คือตัวคีย์เขาเนี่ยเหงียนกวางไห่ส่วนใหญ่ก็จะสไตล์อย่างเงี้ยครับคือเขาถนัดเท้าซ้ายก็พอได้บอลโซโล่เปิดเกมรุกแล้วก็เลี้ยงตัดในไม่แทงไปหลังลายก็ยิงไกลเพราะนั้นตรงนี้ต้องพยายาม follow ตามตัวประกบให้ดี นี่ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่ turn แล้วก็แทงหลังลายเข้าไปเกือบโดนเหมือนกันลูกนี้
แต่เขาเป็นคนจ่ายบอล อาจจะไม่แพรวๆเหมือนที่เจแต่งจังหวะเนาะคือเจเวลาแต่งจังหวะเขาจะจ่ายขาดแต่ว่าเหงียนกวางหายเขาจะไม่รอจังหวะ
ครับ ผมว่าเหมือนอัตโนมัติอ่ะเขาแทงไปก่อนอ่ะพอแทงไปปุ๊บเพื่อบังคับให้ตัวที่ไม่มีบอลมาวิ่ง
สรุปแล้วเนี่ยทั้งบอลสั้นบอลยาว การทำเกมรุกอยู่ที่เหงียนกวางหายหมดเลยนะครับก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเรามีกองกลางสักคนหนึ่งจับไว้นี่ ก็น่าจะตัดเกมรุกเขาได้เหมือนกันนะโค้ชแขกเป็นไปได้ไหม คือเราไม่ต้องปล่อยให้เขาเล่นง่ายเหมือนเกมแรกอะ
ก็ แต่เขาขยับหลายตำแหน่งอยู่
ถ้าเราใช้ man marking ก็คือตามแบบตัวตัวเนี่ยแล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงโค้ชแขก
คือส่วนใหญ่เขาจะไปเล่นทางขวาเยอะนะแล้วเลี้ยงตัดในแล้วก็ยิงคือเราดูจากตัวผู้เล่นก่อนเขาถนัดในการเลี้ยงตัดในเพราะนั้นถ้าเขาไปทางขวาเนี่ยคือให้แบ็คตามมาเลยตอนจังหวะที่เขาเลี้ยงแล้วก็มีตัวที่เป็นกองกลางเนี่ยเข้าไป double marking มันก็อาจจะยับยั้งลูกตรงนี้เขาได้พอเข้าไปปุ๊บมันก็บล็อกแล้วเป็นแซนด์วิชแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะแทง through ได้แล้วแล้วก็ยิงไกลได้แล้ว ไม่งั้นถ้าเรายืนตำแหน่งอย่างเงี้ยได้ เขาก็แค่ส่งกลับคืนหลังเราก็โอเคละ
พอดูซ้ำๆหลายๆรอบอะ สังเกตว่าจังหวะถ้าเหงียนกวางหาย มีโอกาสจ่ายเลยเพราะเพื่อนเนี่ยเขาจะเติมเป็นอัตโนมัติแต่ถ้าเกิดจังหวะไหนจ่ายไม่ได้เนี่ยเขาจะตัดเข้าในแล้วยิงซึ่งสังเกตเลยว่าถ้าเขาตัดเข้าในแล้วยิง
อืม
แล้วโดนบล็อกคือปิดทางในการยิงอ่ะเขาก็จะจ่าย ยัดอีกทีหนึ่งเป็นการจ่ายทะลุซึ่งตรงนั้นอ่ะมันทำให้เวียดนามเสียจังหวะไปหลายครั้งในเกมที่แล้วนะ เพราะว่าเวียดนามส่วนใหญ่อ่ะอย่างที่โค้ชแขกบอกในเกมไม่ได้ถ้าใครฟังตลอดเนี่ยก็จะเห็นว่าบอลเวียดนามเนี่ยมันมีข้อดีคือบอลไปข้างหน้าตลอดเวลามันเล่น
ใช่
transition หรือว่าจังหวะการโต้กลับอะไรเงี้ยแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรา
อ่า
delay เขาอ่ะทำให้เขาเล่นแบบ จังหวะเท้าสู่เท้าได้ช้าลงนิดนึงอ่ะมันจะเสียจังหวะทันที
แบบ เราทำให้เขาเล่นเป็นจังหวะเซตบอลเนี่ย บางทีเขาก็ตันอยู่เหมือนกันนะใช่
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันยังพอประวิงเวลาได้แล้วมันทำให้เกมรุกที่เติมซ้ายขวาที่เวียดนามต้องมีอย่างน้อย 2-3 คนเนี่ยมันกลายเป็นว่าพวกนี้ก็ต้องเปลี่ยนพื้นที่ในการที่จะเคลื่อนที่ใหม่ มันก็จะเสียจังหวะแล้วซึ่งเวียดนามก็ต้องเซตบอลกลับหลังเพื่อ ตั้งเกมใหม่ทีนึง
ใช่ไปตั้งเกมใหม่
ถ้าเป็นแบบนี้หลายจังหวะเนี่ยผมว่าอึดอัดแน่นอนเรานำ2ลูกก็จริงแต่ถ้าเราสตาร์ทผิดในเรื่องของแผนการเล่นนะผมว่าตัวผู้เล่นน่ะ ตอนนี้คุณภาพไม่หนีเท่าไหร่ ความเข้าใจในเรื่องของเกมรับผมเชื่อว่า
ครับ
ไม่ต่างกันแต่ความเข้าใจในเกมรุกเนี่ยยอมรับว่าชุดหลักดีกว่า ชุดที่มีพวกเจชนาทิพย์ธนวัฒน์ พิธิวัฒน์สารัตน์แดนหลังมีชุดเดิมเนี่ยก็ยอมรับว่าดีกว่าแต่ว่าถ้าเล่นเกมรับเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ไม่น่าจะมีปัญหา